ไม่รู้ว่าเขาไปเอาข้อมูลมาจากไหนครับพี่น้อง หยุดแชร์ได้แล้วนะครับ API ว่าติดเหลืองติดแดง อันนี้ผู้ที่รู้ไม่จริงไปแชร์ทำให้คนอื่นนั้นเสียกำลังใจในการทำงานนะครับ หยุดแชร์ หยุดแชร์ได้แล้ว อันนี้ API นั้นแท้ที่จริงแล้วไม่เกี่ยวกับการติดเหลืองติดแดงแต่อย่างใดนะครับพี่น้อง API เป็นแค่ส่วนประกอบของซอฟต์แวร์ในการเชื่อมแอปพลิเคชันสองแอปพลิเคชันเข้าหากันในการทำงาน อันนี้จะยกตัวอย่างคร่าวๆ ให้แก่ผู้ที่ไม่เข้าใจหรือไม่รู้เรื่องไอทีนะครับ อย่างเช่น เราต้องการเข้ามาเล่นเกมออนไลน์ผ่านทาง Facebook นะครับ ตัว API ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงข้อมูลของเรา เข้ารหัส Account ของเราเข้า Facebook แล้วเชื่อมโยงไปยังเกมออนไลน์อีกแอปหนึ่ง นี่คือส่วนประกอบของแอปพลิเคชันนะครับ แท้ที่จริงแล้ว API ไม่เกี่ยวกับการติดเหลืองติดแดง เป็นแค่ซอฟต์แวร์ส่วนประกอบเท่านั้น ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ อย่าแชร์สิ่งที่ไม่จริงนะครับ